ฟักไข่ฤดูหนาวอุณหภูมิความชื้นไม่ถึงต้องแก้ไขยังไง มีหลาย ๆ ท่านนะครับที่ใช้เครื่องฟักไข่ช่วยในการฟักไข่นะครับ แต่ว่าในช่วงของฤดูหนาวเนี่ยก็จะพบปัญหานะครับ จะมี สอง ปัญหาหลักๆนะครับ ที่เจอปัญหาที่ หนึ่ง นั่นก็คืออุณหภูมิของเครื่องฟักไข่เนี่ยจะไม่ถึงนะครับ แล้วก็ปัญหาที่ สอง ก็คือความชื้นไม่ถึงครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราปล่อย สอง ปัญหานี้ไปนะครับผลกระทบที่ตามมาก็คือในช่วงของระยะเกิดเนี่ยจะทำให้อัตราเกิดของเราเนี่ยลดน้อยลงกว่าปกตินะครับ วันนี้นะครับ Smile Farm จะมาแนะนำแนวทางของการแก้ปัญหาในรูปแบบของ Smile Farm นะครับ จะมาแชร์ประสบการณ์ว่า Smile Farm เนี่ยเรามีการแก้ปัญหายังไงนะครับ เริ่มจากปัญหาที่หนึ่งเลยครับ นั่นก็คืออุณหภูมิไม่ถึงครับ ซึ่งวิธีการแก้ไขนะครับ ในเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยขั้นตอนแรกนะครับ เราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเครื่องฟักไข่ของท่านผู้ใช้งานนะครับ อาจจะเป็นหลอดไฟ หกสิบ วัตต์แบบนี้นะครับ เราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหลอดไฟให้เป็น หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้หลอดไฟ หนึ่งร้อย วัตต์เนี่ยก็จะทำให้อุณหภูมิของเราเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ วิธีนี้เนี่ยก็จะช่วยแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับบางท่านนะครับที่เปลี่ยนหลอดไฟเป็น หนึ่งร้อย วัตต์แล้วนะครับ แต่ในช่วงระยะเวลาประมาณตีสองตีสามหรือว่าช่วงกลางดึกเนี่ยช่วงที่อากาศหนาวเย็นจัดๆนะครับ อุณหภูมิของเราเนี่ยก็ยังไม่ถึงค่าที่ตั้งไว้นะครับ วิธีที่ Smile Farm อยากจะแนะนำต่อมานะครับ นั่นก็คือเราจะใช้ฉนวนกันความร้อนเนี่ยห่อหุ้มเครื่องฟักไข่นะครับ เพื่อให้เครื่องฟักไข่เนี่ยมีการรักษาอุณหภูมิได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะครับที่ใช้งานเครื่องฟักไข่ของ Smile Farm อยู่นะครับ เราก็จะแถมฉนวนกันความร้อนแบบนี้ไปให้นะครับ ซึ่งฉนวนกันความร้อนนะครับ เราก็จะมีการบากร่องไว้ลักษณะนี้นะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับรูบนเครื่องฟักไข่นะครับ หลังจากที่เราห่อหุ้มฉนวนกันความร้อนไปแล้วนะครับ อุณหภูมิของเครื่องฟักไข่เนี่ยก็จะไม่กระจายตัวออกมาข้างนอกนะครับ ซึ่งแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เครื่องฟักไข่ของเราเนี่ยมีการรักษาอุณหภูมิได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งผลดีที่ตามมานะครับ นั่นก็คือจะทำให้เราประหยัดค่าไฟในช่วงของฤดูหนาวได้ด้วยนะครับ วิธีต่อมานะครับที่เราจะสามารถเพิ่มอุณหภูมิของเครื่องฟักไข่ได้นะครับ นั่นก็คือเราหาวัสดุปิดรูบนฝาเครื่องฟักไข่ไว้นะครับ อาจจะใช้เป็นเทปใสก็ได้นะครับ ที่ช่วยปิดรูไว้นะครับ เพราะว่าเทปใสเนี่ยจะทำให้เราสามารถมองเห็นภายในของเครื่องฟักไข่นะครับ ว่าระบบการทำงานต่างๆเนี่ยยังปกติดีอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราติดเทปไว้นะครับ ก็จะทำให้อากาศภายนอกเนี่ยไม่เข้าไปข้างในเยอะนะครับ และก็จะทำให้ภายในเครื่องฟักไข่เนี่ยมีการกักเก็บอุณหภูมิได้ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าวิธีการติดเทปเนี่ยจะต้องทำยังไงครับ วิธีการนะครับ เราอาจจะดึงเทปออกมานะครับ แค่พอสามารถปิดรูได้ลักษณะนี้นะครับ ครับ เราก็ปิดลงไปลักษณะนี้นะครับ อ่าแค่นี้ครับ อาจจะปิดมุมไว้นิดนึงครับเผื่อเวลาเราแกะจะได้ง่ายนะครับ นี่ครับ ในช่วงของฤดูหนาวเนี่ย เราจะปิดรูลักษณะนี้ไหมนะครับ ทั้งสี่รูเลยนะครับ เราจะทำวิธีเดียวกันนะครับ บางท่านอาจจะมีความกังวลนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราปิดเทปไปแล้วเนี่ย เราจะมีรูระบายอากาศหรือเปล่านะครับ ซึ่งการออกแบบของ Smile Farm นะครับ เราจะมีรูที่ด้านข้างไว้เพิ่มอยู่นะครับ นี่ครับผม เราจะเจาะรูแบบนี้ทั้งหมดอยู่แปดรูนะครับ ด้านฝั่งซ้ายนี่สองรูนะครับ และก็ด้านฝั่งด้านขวาเนี่ย ก็จะมีอีกสองรูเหมือนกันนะครับ รูนี้นะครับจะเป็นรูที่ช่วยระบายอากาศของเรานะครับ บางท่านอาจจะมีคำถามในใจนะครับ ว่าทำไมเราต้องเจาะรูด้วยนะครับทั้งที่เราต้องใช้เทปใสในการปิดอยู่ดีนะครับ ซึ่งบอกกันเลยนะครับว่าในการออกแบบเครื่องฟักไข่ของเรานะครับ เราไม่ได้มองถึงการฟักไข่แค่ช่วงของฤดูหนาวนะครับ ในช่วงของฤดูร้อนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปิดรูแบบนี้ไว้เนี่ยจะมีผลเสียต่อไข่ที่กำลังฟักอยู่นะครับ เพราะว่าด้านในเนี่ยจะมีการคลายความร้อนที่เยอะมากนะครับในช่วงของฤดูร้อนครับ ถ้าเกิดว่าเราปิดรูไว้เลยนะครับ จะทำให้ไก่ของเราเนี่ยขาดน้ำได้เร็วขึ้นนะครับ เพื่อนๆลองนึกถึงการฟักไข่ในช่วงของฤดูร้อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราฟักไข่เต็มจำนวนนะครับ ทั้งไข่ไก่หนึ่งร้อยยี่สิบฟอง หรือว่าไข่นกกระทาห้าร้อยฟองนะครับ เวลาที่มีการเกิดพร้อมกันเยอะๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเครื่องฟักไข่ของเราเนี่ยมีการระบายอากาศได้น้อยนะครับ ก็จะทำให้อุณหภูมิภายในเครื่องฟักไข่เนี่ยเกิดการสะสมที่เยอะมากนะครับ ในบางช่วงเนี่ยอาจจะโดดไปถึง สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการเจาะรูบนฝาเครื่องฟักไข่ไว้นะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องเจาะรูบนฝาเครื่องฟักไข่ไปเยอะด้วยนะครับ อันนี้คือเหตุผลในการออกแบบของเรานะครับ วิธีต่อมานะครับที่ช่วยให้เราสามารถเพิ่มอุณหภูมิในเครื่องฟักไข่ได้นะครับ บางท่านนะครับ ก็เปลี่ยนหลอดไฟเป็นหนึ่งร้อยวัตต์แล้วนะครับ มีการห่อหุ้มฉนวนกันความร้อนแล้ว แล้วก็มีการติดเทปบนฝาเครื่องฟักไข่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าอุณหภูมิในช่วงกลางดึกเนี่ยก็ยังไม่ถึงนะครับ บางครั้งเนี่ยสาเหตุอาจจะเกิดจากการตั้งวางของเครื่องฟักไข่ของเรายังอยู่ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมนะครับ ซึ่งสถานที่ที่เหมาะสมก็คือเป็นที่ที่ไม่มีลมโกรกนะครับ จินตนาการถึงบางท่านนะครับ ที่ตั้งวางนะครับในพื้นที่ที่โล่งๆนะครับ กลางคืนมีลมพัดผ่านเนี่ยก็จะทำให้เครื่องของเราเนี่ยสูญเสียอุณหภูมิไปได้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การตั้งวางเครื่องฟักไข่เนี่ยควรจะตั้งวางในพื้นที่ที่ไม่โล่งมากเกินไปนะครับ หรือว่าไม่ตั้งวางในที่ที่มีลมโกรกมากเกินไปนะครับ เพราะว่าจะทำให้เครื่องฟักไข่ของเราเนี่ยสูญเสียอุณหภูมิไปเยอะเลยนะครับ โอเคครับ และที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือวิธีการแก้ไขในกรณีที่อุณหภูมิของเครื่องฟักไข่ของเราเนี่ยไม่ถึงจุดที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของความชื้นบ้างนะครับ ในกรณีที่เราฟักไข่นะครับ แล้วความชื้นของเราไม่ถึงเนี่ยเราจะต้องแก้ไขยังไงนะครับ ยกตัวอย่างเครื่องฟักไข่ของ Smile Farm นะครับ เราจะมีระบบทำความชื้นอัตโนมัตินะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าไว้เนี่ย เครื่องเขาก็จะควบคุมให้ความชื้นอยู่ในค่าที่เราตั้งเอาไว้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับสำหรับท่านที่ใช้เครื่องฟักไข่แบบที่มีตัวควบคุมความชื้นอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือในถังความชื้นของเราเนี่ย บางครั้งครับถ้าฤดูหนาวเนี่ยจะทำให้การสูญเสียความชื้นของเราเยอะมากนะครับ ซึ่งระดับน้ำของเราเนี่ยอาจจะลดลงได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งวิธีการแก้ไขก็คือเราอาจจะต้องมีการติดตั้งระบบการลักน้ำนะครับ ซึ่งวิธีการทำการลักน้ำนะครับ จะช่วยให้ระดับน้ำในเครื่องฟักไข่ของเราเนี่ยลดได้ช้าลงนะครับ หลักการทำงานก็คือเขาจะดึงน้ำในถังครับ เพื่อเข้าไปใช้งานด้านในของเครื่องฟักไข่นะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสายยางการลักน้ำอะไรลักษณะนี้นะครับ จะทำให้น้ำในถังด้านในของเราเนี่ยลดได้เร็วนะครับ ซึ่งเวลากลางดึกหรือว่าตื่นมาตอนเช้าเนี่ยระดับน้ำอาจจะลดลงไปถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำการล้างน้ำช่วยเนี่ย ตื่นเช้ามานะครับ ระดับน้ำของเราอาจจะลดไปแค่นิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การทำการล้างน้ำถือว่าสำคัญมากนะครับ ควรจะใช้ถังที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นจัดๆหรือว่ามีความชื้นต่ำมากนะครับ และวิธีต่อมานะครับในการเพิ่มความชื้นนะครับ ในกรณีที่ความชื้นของเราเนี่ยไม่ถึงจุดที่เราตั้งค่าไว้นะครับ นั่นก็คือเราจะต้องติดเทปบนฝาเครื่องฟักไข่เหมือนที่ผมอธิบายไปในก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือการติดเทปบนฝาเครื่องฟักไข่เนี่ยจะทำให้เราได้ประโยชน์สองอย่างเลยครับ นั่นก็คือช่วยรักษาอุณหภูมิภายในเครื่องฟักไข่นะครับ และก็รักษาความชื้นภายในเครื่องฟักไข่ด้วยนะครับ เพราะว่าในเครื่องฟักไข่ของเราเนี่ยจะไม่สูญเสียความชื้นแล้วก็อุณหภูมิมากเกินไปนะครับ และต่อมานะครับ นั่นก็คือสถานที่ตั้งวางเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งวางในสถานที่ที่ไม่มีลมโกรกเนี่ย ก็จะทำให้เครื่องของเราเนี่ยไม่สูญเสียความชื้นมากเกินไปนั่นเองนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือวิธีดูแลเครื่องฟักไข่ในช่วงของฤดูหนาวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทบทวนอีกครั้งนะครับว่าเราต้องทำยังไงบ้างครับ ในกรณีที่อุณหภูมิไม่ถึงนะครับ เราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับให้เป็นหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ แล้วก็มีการห่อหุ้มฉนวนกันความร้อนครับ จากนั้นก็มีการติดเทปบนฝาเครื่องฟักไข่นะครับ อาจจะเป็นเทปใสนะครับเพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ และต่อมานะครับ นั่นก็คือจะเป็นสถานที่ตั้งวางของเครื่องฟักไข่นะครับ ไม่ควรตั้งวางในที่ที่มีลมโกรกนะครับ ในส่วนของการควบคุมความชื้นนะครับ นั่นก็คือเราต้องติดตั้งระบบการลักน้ำนะครับ แล้วก็ใช้ถังที่มีขนาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ติดเทปบนฝาเครื่องฟักไข่ทั้งสี่รูเลยนะครับ เพื่อให้ช่วยรักษาความชื้นภายในได้ดีขึ้นนะครับ และก็เราก็ต้องตั้งวางเครื่องฟักไข่เนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีลมโกรกเช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการดูแลเครื่องฟักไข่ในช่วงของฤดูหนาวครับ โอเคครับ ถ้าทุกท่านดูคลิปมาถึงตรงนี้นะครับ คิดว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็สามารถแชร์ข้อมูลนี้เนี่ยส่งต่อให้กับท่านอื่นได้นะครับ หรือว่าจะแชร์เก็บไว้เป็นข้อมูลสำหรับท่านเองนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปในลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถติดตาม Smile Farm ได้นะครับ แล้วก็จะมีคลิปสาระความรู้แบบนี้เนี่ยมาฝากเพื่อนอยู่เป็นประจำเลยนะครับ สำหรับวันนี้ Smile Farm ก็มีข้อมูลมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม